เรื่องเล่าของไอน์สไตน์ที่ทุกคนจะเจอได้ในชีวิต เรื่องเล่านี้นะคะ เขาบอกว่าในขณะที่ไอน์สไตน์เนี่ยนะคะกำลังสอนวิชาคณิตศาสตร์อยู่นั้น เขาก็เขียนสูตรคูณนะคะ9คูณ1เท่ากับ 9 9คูณ2ก็คือ 18 9คูณ3ก็คือ 27 เขียนไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง9คูณ10 ไอน์สไตน์เขียนว่า 91 เสร็จแล้วก็มีนักเรียนคนหนึ่งนะคะ ก็แบบ เฮ้ย ไอน์สไตน์ you เป็นครูสอนคณิตศาสตร์อะไรวะ เขียน9คูณ10 เท่ากับ 91 มันต้อง 90 ไม่ใช่เหรอ พี่ไอน์สไตน์นะคะ ก็หันมา แล้วก็บอกว่า นี่แหละ ชีวิตของคนเราเนี่ยก็มักจะเจอแบบนี้ ต่อให้คุณทำดีมาทำถูกมากี่สิบข้อก่อนหน้านี้ คนจะสนใจสิ่งที่คุณทำผิด และในเรื่องเล่าเรื่องนี้นะคะ มันยังไม่มีข้อพิสูจน์จริง ๆ ค่ะว่า มันมีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับไอน์สไตน์และนักเรียนคนนั้นจริง ๆ ในโลกใบนี้นะคะ ย่อมจะมีบางคนนะคะ ที่เขาไม่ชอบคุณ และก็จะมีบางคนที่เขาชอบคุณ แล้วก็เฉยๆกับคุณค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือโฟกัสกับคนที่เขาชอบคุณนะคะ โฟกัสกับคนที่เขาแบบเฉยๆเนี่ยให้กลายมาเป็นชอบคุณ และที่สำคัญไม่ต้องไปใส่ใจกับคนที่เขาไม่ชอบคุณ ใครโคตร get พิมพ์ get 888